เมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 21 เมษายน ที่บริษัทจรูญรัตน์เอนจิเนียริ่งจำกัด นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ในฐานะแกนนำคณะก้าวหน้า ให้สัมภาษณ์ต่อกรณีข้อซักถาม ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เชิญ 20 มหาเศรษฐีของประเทศไทย มาร่วมกันช่วยแก้ไขผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นวิธีที่จะช่วยแก้ไขได้หรือไม่ว่า สำหรับตนขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่สังคมจะต้องร่วมมือกัน อย่างกรณีการร่วมมือของบริษัทเอกชน 3 บริษัท ที่ร่วมกันทำอุปกรณ์การแพทย์ให้แก่โรงพยาบาล บริษัทเอกชนเหล่านี้คนละไม้คนละมือก็สามารถทำงานให้กับสังคมได้ เมื่อศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาติดต่อคณะก้าวหน้า ตนก็ได้ติดต่อเครือข่ายที่รู้จัก เช่น นายนพพลชัยจรูญรัตน์ กรรมการบริษัทจรูญรัตน์เอนจิเนียริ่งจำกัด ซึ่งเมื่อได้รับการติดต่อ นายนพพลก็ไม่ปฏิเสธ และเริ่มทำงานอย่างแข็งขัน ถือเป็นสปิริตของสังคมไทย ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หากพวกเราทำอะไรได้ ก็ช่วยกันทำ ตนคิดว่าการร่วมมือกันของเอกชน เป็นสิ่งที่เราสามารถทำกันได้ ในภาวะที่เป็นวิกฤตขนาดนี้ เราร่วมแรงร่วมใจกันได้ เมื่อถามว่าการที่พลเอกประยุทธ์ใช้วิธีส่งจดหมายขอความร่วมมือถึงมหาเศรษฐีของไทย จะช่วยกระตุ้นหรือฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างไร นายธนาธรกล่าวว่า ผมไม่ทราบ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ติดตาม เมื่อถามว่า1ใน 20 รายชื่อ มีชื่อของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดาของนายธนาธรด้วย นายธนาธรกล่าวว่า ผมไม่ทราบเลยว่าคุณแม่ได้รับจดหมายหรือไม่ เมื่อถามว่าล่าสุด นางสมพรได้ออกไปแจกเงิน และสิ่งของจำเป็นแก่ประชาชนที่เดือดร้อน นายธนาธรตอบว่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณสมพร ความจริงท่านก็ไม่ได้ปรึกษาผมด้วย ซึ่งท่านก็ได้ทำในนามของมูลนิธิไทยซัมมิทพัฒนา แต่ก็อย่างที่บอกไปว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของสังคม สามารถรับผิดชอบต่อสังคมได้ คนละไม้คนละมือ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการต่อยอดโครงการทำอุปกรณ์การแพทย์ต่อไปอีกหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่าหากยังมีความต้องการในการใช้อุปกรณ์การแพทย์ก็จะทำต่อไป อย่างโครงการที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ตนต้องปรึกษากับโรงพยาบาลเยอะมาก ไม่กล้าที่จะออกแบบอุปกรณ์เอง โดยที่ไม่ปรึกษากับทางผู้ใช้จริง เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับสาธารณสุข หรือเกี่ยวข้องกับชีวิตของคน ดังนั้นหากโรงพยาบาลใดมีความต้องการสามารถติดต่อตนมาได้ เพราะตนเชื่อว่าหากเราได้มีโอกาสมานั่งคุยกัน และได้ทราบความต้องการจริงๆ ฝ่ายเราก็สามารถช่วยในการออกแบบได้ ดังนั้นหากมีโรงพยาบาลใดที่อยากได้อุปกรณ์นอกเหนือจากนี้ เราก็เปิดที่จะศึกษาร่วมกัน ที่สำคัญที่สุดคือ ความต้องการของผู้ใช้ว่าต้องการจะใช้งานอย่างไร เพื่อออกแบบให้ตอบสนองการใช้งานจริงๆ ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะนักธุรกิจมีความเห็นอย่างไรต่อกรณีที่รัฐบาลกำลังจะผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน์ นายธนาธรกล่าวว่าต้องมีการรักษาสมดุลระหว่างการดำเนินการทางเศรษฐกิจกับการหยุดยั้งการแพร่ระบาด หากจะใช้วิธีการหยุดยั้งการแพร่ระบาดแบบกึ่งเปิดกึ่งปิดหรือเซมิล็อกดาวน์ต่อไป ก็ต้องเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ และรัฐบาลก็ต้องทำให้มั่นใจว่าการเตรียมการด้านสาธารณสุขมีการเตรียมการที่ดีขึ้นในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ทุกครั้ง ดังนั้นมาตรการแบบกึ่งเปิดกึ่งปิดก็เป็นโมเดลหนึ่งที่สามารถทำได้ ทั้งนี้จะต้องมีการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการกึ่งเปิดกึ่งปิด เมื่อผมลงพื้นที่ก็พบว่าคนเดือดร้อนจริงๆ อดตายกันหมด ผมจึงอยากฝากไปถึงรัฐบาลว่าอย่าให้ประชาชนอดตาย อย่าให้ประชาชนเดือดร้อน นายธนาธรกล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวผลิตขึ้นเพื่อช่วยโรงพยาบาลรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และอำนวยความสะดวกแก่บุคลากรด้านสาธารณสุข อุปกรณ์ทั้งหมดจะส่งมอบแก่โรงพยาบาลที่แสดงความประสงค์ต้องการใช้อุปกรณ์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณข่าวจากมติชนออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธนาธรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ให้เห็นภาพนะคะเกี่ยวกับ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ทางคณะก้าวหน้านะคะพาสื่อมวลชนไปดูโรงงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็เลยมาคุยเพิ่มเติมกับคุณธนาธรนะคะว่า อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทางคณะก้าวหน้านะคะได้ร่วมกับทางบริษัทนะที่จะ ช่วยเหลือในเรื่องของการหยุดโรคระบาดโควิด-19 เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โครงการนี้นะครับเริ่มมาประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับประมาณวันที่ 29 ประมาณแถวนั้นนะผมได้รับการติดต่อนะครับจากทีมที่เป็นศิษย์เก่าของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคือทีมวิศวกรเขาตระหนักดีว่า มันมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกเยอะเลย ที่จำเป็นในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสและประเทศไทยยังไม่มีโรงพยาบาลยังไม่พร้อมระบบสาธารณสุขเราไม่พร้อมกันกับการรับมือวิกฤตที่ใหญ่ขนาดนี้ ดังนั้นทางทีมวิศวกรจึงไปคุยกับทาง แพทย์พูดง่ายๆเอาหมอกับวิศวกรมาคุยกันว่ามันขาดอะไรบ้าง แล้วเอาส่วนที่ขาดนั้นเนี่ยมาออกแบบ นะครับซึ่งทางโรงพยาบาลที่ทำออกมาก็คือทางวชิระพยาบาลนะครับก็ออกแบบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นในการช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสมาประมาณ7รายการ แล้วก็เอาไอ้รายการพวกเนี้ยเปิดในโควิด 19 Open Source Thailand คือเปิดแบบให้สาธารณะใช้ นะครับแล้ว อดีตพรรคอนาคตใหม่ก็มีบุคลากรนะครับมีทีมงานของพวกเราหลายคนที่จบจากวิศวะจุฬานะครับแล้วก็มีสสด้วยนะครับก็เลยมาติดต่อผมเพราะเห็นว่าผมมีทรัพยากรมีเครือข่ายมีความรู้มีศักยภาพที่จะทำได้เขาเอาแบบมาให้ดู7แบบเนี่ยผมก็นั่งดูแล้วก็เลือกตัวที่คิดว่ามันยากนะครับแล้วก็ มีต้องใช้ความรู้ต้องใช้เงินทุนพอสมควรเพื่อที่จะมาทำเพราะเห็นว่าตัวอื่นๆเนี่ยให้คนอื่นทำพอเราเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็เริ่ม ติดต่อเครือข่ายที่เรามีนะครับซึ่งเราก็ได้บริษัทเอกชนมา 3-4 เจ้านะครับที่จะมาช่วยเราพัฒนาเราก็มานั่งคุยกันจากแบบเบื้องต้นของทางวชิระพยาบาลต้องบอกก่อนว่าแบบของทางวชิระพยาบาลที่คุยกับทางที่ทำร่วมกับทาง คณะศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เป็นแบบที่ใช้เอามาอ้างอิงแต่มันเอามาผลิตในเชิงอุตสาหกรรมไม่ได้เราก็พัฒนาจากแบบตรงนั้น เขียนแบบเพื่อพัฒนาในเชิงอุตสาหกรรมที่ผลิตเป็นปริมาณมากได้ นะครับเราก็ใช้เวลาตรงนั้นไปประมาณ2อาทิตย์มั้งฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาแบบตรงนั้นเริ่มผลิตจริง นะครับซึ่งอุปกรณ์2ตัวที่เราเลือกมาทำก็คือตัว Modular Clinic หรือว่าคลินิกที่เป็นห้องที่เคลื่อนย้ายโยกย้ายได้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือPatient Transportation Chamber หรือว่าเตียงขนย้ายผู้ป่วยแรงดันลบ นะครับซึ่งอุปกรณ์ทั้ง2ตัวก็จะช่วยให้การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสในสถานที่สาธารณะ จำกัดลงนะครับจำกัดการแพร่ระบาดลงโดยใช้กฎของการหมุนเวียนของอากาศนะครับเข้ามาเป็นตัว regulate หรือเป็นตัวควบคุมการแพร่ระบาด โดยที่อุปกรณ์ทั้งสองตัวนะครับก็ติดไอตัว ไส้กรองที่ฆ่าเชื้อไม่ใช่ฆ่าเชื้อไส้กรองที่กักเชื้อไว้นะครับที่เป็น HEPA นะครับซึ่งสเปคของมันก็เป็น HEPA 13 HEPA 14 H13 H14 นะครับก็ติดไว้ทำให้ไอเชื้อ ไวรัสเนี่ยมันผ่านออกไปไม่ได้นะครับ นั่นก็เป็นอุปกรณ์ที่เราร่วมกับบริษัทจรุนรัตน์เอนจิเนียริ่งสมิธออโต้บอดี้แล้วก็ OEI Part นะครับร่วมกันจัดทำขึ้นมา ตัวแรกก็จะส่งให้ทางโรงพยาบาลในวันที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะวันที่ 25 26 นะครับแล้วก็จะส่งเรื่อยไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม นะครับซึ่งก็มีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมกับเราทั้งหมด 12 โรงพยาบาลนะครับ
มี โรงพยาบาลที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะที่ไหนบ้างคะ
ครับส่วนใหญ่คือตอนจัดลำดับความสำคัญคือต้องบอกว่าเราไม่มีทรัพยากรพอที่จะทำให้ทุกโรงพยาบาลมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราเป็นเอกชนเราไม่ได้มีทรัพยากรเยอะขนาดนั้น ดังนั้นเราจึงเลือกโรงพยาบาลนะครับที่มีในภาษาทางการแพทย์เขาใช้ศัพท์คำว่า PUI หรือ Patient Under Investigation คนเสี่ยงนะครับคนที่เสี่ยงที่โรงพยาบาลนั้นๆรับผิดชอบอยู่ นะครับซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็มีตัวเลขต่างกันแต่พื้นที่ที่มีคนเสี่ยงมากที่สุดก็คือกรุงเทพและปริมณฑล แล้วก็กลุ่มจังหวัดภาคใต้3จังหวัดรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะครับปัตตานีนารายะลานะครับสงขลาภูเก็ตอะไรพวกเนี้ยนะครับนี่คือกลุ่มแรกที่เราตั้งใจจะส่งมอบอุปกรณ์2ชิ้นนี้ให้ นะครับโรงพยาบาลที่เรา ทำงานร่วมกันก็ส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอและโรงพยาบาลระดับจังหวัด เข้าใจว่าใน 12 โรงพยาบาลน่าจะมีโรงพยาบาลระดับจังหวัดเนี่ยน่าจะสัก7 โรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โรงพยาบาลอำเภออีก5โรง นะครับก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะทยอยส่งตามความสาหัสของสถานการณ์ในพื้นที่นะครับพื้นที่สาหัสเราก็จะส่งก่อนอย่างเช่นตัวแรกที่จะส่งเนี่ยส่งไปนนทบุรีก่อน
ค่ะ
นะครับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ
ที่ไปดูโรงงานเนี่ยค่ะคุณธนาธรคะเราไปอย่างโรงงานเขาผลิตให้เราเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องงบประมาณยังไงอะคะ
โอ้อันนี้ต้องบอกว่า บริษัทเอกชนนะครับที่เข้าร่วมมาช่วยทางพวกเราทำนะครับทุกคนทำงานอย่างมุ่งมั่นแข็งขันแล้วก็ ไม่คิดผลตอบแทน นะครับ ผมก็ตกใจมากว่าแต่ละบริษัท ก็คือ ไม่คิดจะทำกำไรจากโครงการนี้นะครับโดยหลักการเนี่ยเรามาทำงานร่วมกันในเรื่องวิศวกรรมในเรื่องแบบและแบ่งงานกัน ใครผลิตส่วนไหนใครผลิตอะไร ส่วนพวกเรานะครับก็ทำหน้าที่ติดต่อประสานงานโรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อ ประสานงาน ซัพพลายเออร์เพื่อเอาของเข้ามาให้ผู้ผลิตส่วนผู้ผลิตเนี่ยก็คิดแต่ค่าแรงคือไม่คิดผลกำไรไม่คิดอะไร ดังนั้นบทบาทก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกบริษัทที่เข้ามาผมต้องบอกว่าเนื่องจากแบบนะครับ เราปรับปรุงแบบให้สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละโรงพยาบาลซึ่งเป็นผู้ใช้ แต่ละโรงพยาบาลถ้าไปดูแบบจะเห็นได้เลยว่าแต่ละโรงพยาบาลแบบต่างกัน ไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นทุกแบบทุกตัวเนี่ยมันจะต้องปรับแก้หมด บางโรงพยาบาลใหญ่จะมีห้องเอ็กซเรย์บางโรงพยาบาลอาจจะมีห้องตรวจนะครับบางโรงพยาบาลต้องการความใหญ่ความเล็กอะไรแตกต่างกันนะครับตัวนี้คือตัวไอ้ patient transport chamber หรือว่าเตียงผู้ป่วยติดลบนะครับตัวนี้คือโครงนะครับของตัว
เลยนะหายใจไม่ออก
modular นะครับซึ่งจะมีฝั่งที่เป็นห้องของคนไข้แล้วก็ห้องของบุคลากรทางการแพทย์แยกออกจากกันควบคุมด้วยแรงดันจะทำให้ ผู้ปฏิบัติการทางการแพทย์นะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นในการทำงานซึ่งเรื่องนี้สำคัญเพราะอะไร เพราะ คนจะปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพทำงานได้ดีที่สุดเขาต้องมั่นใจว่าทำงานไปแล้วเฮ้ย เราไม่มี โคโรนาไวรัส กลับไปติดบ้านนะกลับไปติดลูกเมียของเรานะ ดังนั้นคนที่ปฏิบัติการต้องมั่นใจ ซึ่งตรงนี้นี่คือห้องผลิตนะครับดังนั้นในแต่ละห้องก็จะควบคุมการ ไม่ให้อากาศที่เป็นความเชื้อเข้าไปปะปนกับอากาศที่ บุคลากรทางการแพทย์ใช้หายใจ ทำให้พวกเขาพอปฏิบัติการแล้วมีขวัญกำลังใจ นะครับไม่ใช่ว่าคนที่มันของที่เป็นหน้าของเพื่อยัดใส่ของสังคม ถ้าไม่อยู่ห้องพวกนี้วิธีการที่เขาทำการทำงานกัน เขาก็ชุด PPE เต็มไปหมดใช่ไหมครับซึ่งชุด PPE ก็จะร้อนแล้วก็เคลื่อนไหวลำบากทำงานก็ไม่สะดวก ถ้าเข้าไปทำงานในโมดูล่าตัวนี้ ก็จะทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้นนะครับ หลักการมันเป็นอย่างนี้ง่ายๆคือมีห้องคู่กัน2ห้อง เราลองนึกดูถ้ามีห้องติดกัน2ห้อง นะครับห้องหนึ่งมีอากาศเยอะกว่าอีกห้องหนึ่งห้องนี้อากาศน้อยห้องนี้อากาศเยอะ ถ้าเราเปิดประตูเกิดอะไรกันขึ้น ให้อากาศมันถ่ายเทห้องที่อากาศเยอะอากาศมันก็จะไหลไปสู่ห้องที่อากาศน้อยถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหลักการของมันก็คือห้องที่เป็นฝั่งของ บุคลากรทางการแพทย์หรือของหมอเนี่ยอัดอากาศเข้าไปให้อากาศมันสะอาด
อือฮึ
พอทำการตรวจเนี่ยอากาศที่สะอาดมันจะไหลเข้าสู่ห้องที่เป็นห้องคนไข้
อืม ค่ะ
ดังนั้นอากาศที่เป็นจากห้องคนไข้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อเนี่ยมันจะไหลกลับเข้ามาห้องของแพทย์ไม่ได้
ค่ะ
เพราะห้องนี้เป็นห้องแรงดันบวกตลอดเวลา
อืม
ส่วนห้องของคนไข้ของผู้เสี่ยงที่เข้ามารับการตรวจ
ค่ะ
เป็นห้องแรงดันลบ ซึ่งพอเป็นห้องแรงดันลบแล้วอากาศมันจะ ไหลเข้ามาตลอดเวลา
อื
อากาศมันจะไหลเข้ามาตลอดเวลาซึ่งพอไหลเข้ามาเราก็ดูดออกไปผ่านไส้กรองซึ่งกรองเชื้อโรคได้
ค่ะ อืม
ดังนั้นอากาศสองห้องมันจะไม่ อากาศจากห้องผู้ป่วยมันจะเข้าไปห้องแพทย์ไม่ได้ คนที่ปฏิบัติการก็จะมั่นใจมีขวัญกำลังใจดีว่าเฮ้ย เราสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือคนอื่นหยุดยั้งการแพร่ระบาดให้กับสังคมได้โดยที่ตัวเองไม่มีความเสี่ยง
ค่ะ
นี่คือหัวใจนะครับแล้วข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่โรงพยาบาลที่เราเอาไป ทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับโรงพยาบาล จะ ตั้งไว้กลางแจ้ง
ค่ะ
คือไม่อยู่ในตึกผู้ป่วยปกติ
อืม
ซึ่งปัจจุบันถ้าเขาไม่แยกคนที่มีความเสี่ยงเดินเข้าไปปุ๊บ
อืม
คนอื่นที่เข้าไปรับไม่ว่าจะเป็นขาเจ็บตาเจ็บจมูกเจ็บก็มีโอกาสเสี่ยง
อืม
เพราะอยู่ในตึกเดียวกัน
ค่ะ
อยู่ในห้องโถงรอรับการรักษาที่เดียวกัน โรงพยาบาลส่วนใหญ่ต้องการให้ตัดขาดกันเลย ผู้ป่วยที่เป็นโคโรนาไวรัสที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยแยกออกมาอยู่ต่างหากอยู่อีกโซนหนึ่ง ซึ่งก็คือ modular clinic ตัวนี้ที่เราทำเนี่ยมันตั้งกลางแจ้ง ทำให้แยกผู้ป่วยได้
อืม
ผู้ป่วยไม่ปะปนกัน ตัวนี้มันสำคัญมากเพราะอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเศรษฐกิจมัน ได้รับผลกระทบมาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีรายได้น้อยที่ไม่ได้ทำงานประจำที่หาเช้ากินค่ำ คนกลุ่มนี้ ขาดรายได้ทางเศรษฐกิจมหาศาล ดังนั้นมาตรการกึ่งเปิดกึ่งปิดแบบที่รัฐบาลทำอยู่มันดำเนินต่อไปตลอดไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมดูจากการให้ข่าวของรัฐบาลแล้วต้นเดือนหน้าอาจจะมีการคลายล็อกบางส่วน ทีนี้พอคลายล็อกจำนวนผู้ป่วยต่อวันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันค่อยๆเสถียร แล้วอยู่ในระดับหลักสิบไม่ขึ้นไปถึงหลักร้อย พอมันเริ่มคลายล็อกปุ๊บโอกาสที่มันเพิ่มขึ้นมันจะมี นึกออกไหมฮะ มันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะคลายล็อกให้ได้เร็วเพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันกลับมาดำเนินได้เหมือนเดิมคนไม่ต้องอดตายคนไม่ต้องรอรับการเยียวยาการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียว ระบบสาธารณสุข รอบนี้ต้องพร้อมกว่ารอบแรก รอบแรกคือลูกแรกที่มันถาโถมกระหน่ำเข้ามาในสังคมไทยไม่มีใครเตรียมรับมือทัน นึกออกไหมฮะ บุคลากรทางการแพทย์ระบบสาธารณสุขทั้งระบบเนี่ยมันตึงเครียดไปหมดหน้ากากมีไม่พอเจลมีไม่พอเตียงมีไม่พออะไรมันไม่พอทั้งหมดเลย เราก็เลยกึ่งเปิดกึ่งปิดมาประมาณเดือนกว่าแล้ว แล้วหลังจากนี้ถ้าจะคลายล็อกบางส่วน ระบบสาธารณสุขต้องพร้อมกว่านี้ เพื่อให้การคลายล็อกครั้งนี้ มีความเสี่ยงน้อยกว่าคลื่นลูกแรก ถ้าคลายล็อกก็จะเป็นคลื่นลูกที่2ใช่ไหมครับดังนั้นผมเชื่อว่าอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมา2อันนี้จะมีส่วนทำให้สังคมไทยมีความพร้อมในการรับมือกับโคโรนาไวรัส ที่หากรัฐบาลจะคลายล็อกบางส่วน
อืม
จะสามารถทำให้เรารับมือกับมันได้ดีขึ้น
ค่ะ คุณธนาธรเมื่อสักครู่คือ ตอนที่เห็นลักษณะของห้องตรวจที่ตรวจเชื้อซึ่ง
ครับ
ก็จะเป็น modular ที่ไปวางไว้
กลางแจ้ง
กลางแจ้ง ขนาดใหญ่ไหมคะแล้วก็การประกอบการเคลื่อนที่เหมาะกับพื้นที่บางทีโรงพยาบาลจริงๆโรงพยาบาลมันค่อนข้างแคบอะค่ะ
ครับ
การจัดหาพื้นที่ต่างๆตรงนี้เราได้เตรียมการไว้ไหมคะ
ครับ โอ้ยต้องบอกว่าแต่ละโรงพยาบาลขนาดไม่เท่ากันเลยครับ
ค่ะ
คือมาตรฐานนะครับห้องมาตรฐาน1ห้องเนี่ยมัน 1.2 เมตรคูณ 1.2 เมตร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นด้านกว้างของมันก็คือมีห้องผู้ป่วยห้องหนึ่งแล้วก็ห้องหมอห้องหนึ่งดังนั้นด้านกว้างมัน 2.4 เมตร ทีนี้ก็แล้วแต่โรงพยาบาลแล้วจะเอากี่คู่
อืม
2 คู่ 4 คู่ 5 คู่แบบมาตรฐานที่ทางวชิระพยาบาลทำมาเนี่ยมันคือ5คู่
ค่ะ
แต่บางโรงพยาบาลมันมี3เรื่องหลักๆ 1พื้นที่ไม่พอ5คู่ไม่ได้บางโรงพยาบาลขอแค่4คู่บางที่ขอแค่3คู่1พื้นที่ไม่พอ2ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอนะครับ
ค่ะ
บางที่ไม่สามารถมีหมอเข้ามาประจำได้ตลอดอย่างโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยบางทีมีผู้เสี่ยงเข้ามาประมาณวันละ 30-40 คนอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องใช้5คู่แต่บางโรงพยาบาลไม่ถึงเขาก็ขอแค่3คู่บุคลากรที่จะไปนั่งทำงานก็มีไม่พอที่จะต้องใช้เต็ม5คนนะครับ
อืม
อันที่3ไม่ใช่แพทย์อย่างเดียว บางที่ก็มีเรื่อง บุคลากรสนับสนุนนะครับบุคลากรสนับสนุนคืออะไรคือพอเราเอามาตั้งข้างนอกเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเกี่ยวข้องกับตึกใหญ่เลยตึกหลักเลย มันต้องมี บุคลากรที่สนับสนุนด้วยเช่นการจ่ายยา การเก็บเงิน นึกออกไหมครับการซักประวัติการลงทะเบียนการสอบถามว่าไปเกี่ยวข้องกับใครมาบ้างอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็มีไม่พอไม่ใช่แค่แพทย์กับพยาบาลอย่างเดียวบุคลากรสนับสนุนด้วย ดังนั้นพอดูทั้งหมดแล้วจากคำถามของคุณฐาปณีที่ว่า โรงพยาบาลตั้งพอไหมแล้วแต่โรงพยาบาลเลยครับ
ค่ะ
บางโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดที่ทำตอนนี้คือ7คู่
อืม
คือ7คู่นี่คือใหญ่ที่สุดเพราะเขาบอกว่าเขารับไหว
ค่ะ
และเขาต้องการเยอะเพื่อให้จัดการมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
อืม
บางโรงพยาบาลต่ำที่สุดที่เราให้ก็คือ3คู่นะครับ
เราสามารถคือทำให้ตามขนาดได้เลย
ครับก็คืออย่างที่บอกมันมาตรฐานเนี่ยมันคือคู่หนึ่งมาตรฐานแพทย์แล้วก็คนไข้
ใช่
นะครับห้องหนึ่งมัน 1.2 คูณ 1.2 ถ้ามาต่อกันก็คือ 2.4 คูณ 1.2 จะเอากี่คู่ก็เพิ่มเข้าไป
บล็อกก็คือการผลิตไม่ยากเลย
การผลิตเราออกแบบมาเพื่อให้มันผลิตได้เร็ว
ค่ะ
นะครับลองจินตนาการดูไอ้ตู้ที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมรับความต้องการมาประมาณวันที่ 29 มีนาคม
ค่ะ
นะครับวันนี้ยังไม่ถึงเดือน 25 เมษายนส่งมอบแล้ว ดังนั้นตั้งแต่รับ แบบจากวชิรพยาบาลมา ติดต่อโรงพยาบาลสืบความต้องการของแต่ละหมอของแต่ละโรงพยาบาล ทำแบบจากแบบวชิรพยาบาลให้เป็นแบบที่พร้อมผลิตในเชิงอุตสาหกรรม จนถึงการส่งมอบใช้เวลาไม่ถึงเดือน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นไอ้แบบที่เราทำเนี่ยเราพยายามทำให้มันผลิตเป็นจำนวนมากได้เร็วที่สุดและมีคุณภาพมากที่สุด
คุณธนาธรอธิบายเรื่องเตียงเพิ่มนิดนึงค่ะ เรื่องเตียงอะค่ะว่าประโยชน์ของมันหรือว่าการนำไปใช้คือเราอาจตอนนี้เรากำลังมองถึงเรื่องว่าอย่างที่บอกว่าการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เราตั้งเหมือนเราตั้งตัวได้แล้วเรารู้ว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราต้องรับมือกับมันยังไงแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
New Normal หลายอย่างรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เตรียมไว้เนี่ยอย่างเตียงที่ออกแบบมามันจะเหมาะสมหรือว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากแค่ไหนคะ
ครับ ครับ คือเตียงที่ออกแบบมาเนี่ยนะครับถ้าเรามีเตียงคนไข้ปกติถ้าผู้ชมลองนึกดูนะครับมีเตียงคนไข้ปกติก็จะเปิดโล่งไม่มีอะไรคุม หลักการของมันก็คือ ผู้ป่วยที่ใช้เตียงนี้คือคาดเดาไว้ว่าเป็นผู้ป่วยที่มี เชื้อไวรัสโคโรนาดังนั้นการหายใจออกของผู้ป่วย อากาศที่หายใจออกมาจะเป็นอากาศที่หากปล่อยให้มันออกไปอย่างเสรีจะทำให้คนอื่นติดเชื้อไปด้วยดังนั้นจึงต้องคุมมันซะ ปัญหาคือคุมมันผู้ป่วยก็หายใจไม่ได้คนที่อยู่บนเตียงก็หายใจไม่ได้พอเราคลุมมันเราครอบมันเสร็จจึงต้องมีระบบดูดอากาศนึกง่ายๆเหมือนมีพัดลมอยู่หนึ่งตัวดูดอากาศมันออกไป นะครับต่อท่อจากตรงนั้นดูดอากาศมันออกไป ซึ่งแบบมันมีการกรองอยู่3ชั้น1กรองหยาบแผ่นกรองหยาบ แผ่นกรองละเอียด แล้วก็กรองด้วย UV นะครับ3ชั้น พออากาศตรงนี้ออกไปข้างนอกมันก็จะเป็นอากาศที่มันมีความเสี่ยงน้อยลงมากแล้วหรือแทบจะไม่มีเลยในการผ่านกระบวนการนี้โดยที่อากาศเข้าจะเข้าจากช่องเท้านะครับเวลาเรานอนเนี่ยผู้ป่วยนอนอย่างนี้นี่เป็นเท้าผู้ป่วยอากาศมันก็จะเข้าจากทางนี้ แล้วก็จะไหลออกจาก ท่อดูดที่ต่อไปต่อกับตัวพัดลมกับไส้กรองทางหัว นะครับดังนั้น การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจุดกไปจุดขอไข่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์ชุดนี้ ต้องเข็นเตียงแบบเปิดโล่ง ถ้าต้องเข็นผ่านห้องโถงถ้าต้องเข็นผ่านห้องพักผู้ป่วยรายอื่น ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นคนเข็นเตียง ทั้งคนที่ช่วยเหลืออื่นๆรวมถึงคนที่เข้าไปติดต่อรักษาโรคอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็จะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อนี้ ดังนั้นการขนจากจุดกไปจุดขอก็จะต้องครอบด้วยตัวนี้ซึ่งเราออกแบบมาซึ่งในแบบตัวนี้มัน ใช้แบตเตอรี่รถยนต์ปกตินะครับ ชาร์จ1ครั้งก็น่าจะ3ชั่วโมงนะครับใช้งานได้3ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ สามารถชาร์จแล้วก็ทำงานได้สะดวกขึ้น
ครับ
นะคะคิดว่าจะผลิตได้มากแค่ไหนหรือจนถึงเมื่อไหร่คะมีกำหนดยังไงไหมคะ
คือตอนนี้เรา เราคุยไว้ทั้งหมด 12 โรงพยาบาลนะครับ ก็หยุด เปิดแล้วตอนนี้นะครับ เพราะงานจัดการมันเยอะมาก
อืม
ทั้งด้านการผลิต ทั้งด้านวิศวกรรม ทั้งด้านการรับความต้องการของทางบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงทางด้านโลจิสติกการจัดส่งอะไรเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าโรงพยาบาลไหนฟังเสียงนี้อยู่นะครับ ฟังรายการนี้อยู่ และมีความเร่งด่วน คิดว่าตัวเองต้องใช้จริง ๆ ติดต่อมาได้เลย นะครับ เราก็ยังเปิดอยู่นะครับ ไม่ได้ปิดเสียทีเดียวคือที่ปิดเพราะว่าคนเราก็ไม่ได้มีเยอะแยะเนาะก็ทำโครงการนี้ในส่วนของคณะก้าวหน้าก็ประมาณ 3-4 คนที่ช่วยกันติดต่อ มันก็เยอะวุ่นวายไปหมดไหนจะซัพพลายเออร์อีกไหนจะแพทย์ไหนจะผู้ผลิตไหนจะอะไรอีกมันก็วุ่นวายแต่ถ้ามีใครมีความต้องการจริง ๆนะครับ บอกเรามาได้เลยนะครับ เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ผมเรียนว่า ข้อดีของมันก็คือเราเรื่องอุปกรณ์ เราเขียนแบบพวกเนี้ยทำให้มันใช้งานนาน
อืม
คือโควิด
ค่ะ
-19 มันจะอยู่กับเราอีกนาน
อืม
จนกว่าจะมีไวรัสรักษามันได้จนกว่าจะมีวัคซีน
ค่ะ
เข้ามาจัดการกับมันได้ วัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อ วัคซีนที่รักษามันหายได้ ดังนั้นมันจะอยู่เราไปอีกระยะหนึ่ง สมมติ 1 ปี นะครับ หมายความว่า หลังจาก 1 ปีแล้วเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้หมดสภาพเลยหรือเปล่าไม่ใช่ เครื่องและอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้สามารถเอาไปใช้กับ วอร์ดวัณโรคผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราคุยกับทางโรงพยาบาลและเป็นความต้องการของโรงพยาบาลก็คือทำให้มันอยู่นาน ใช้ได้ยาวกว่าโควิด ใช้ได้กว่า1 ปี เพื่อที่ ผู้ป่วยที่เป็นโรคที่สามารถติดต่อคนอื่นได้ ต่อไปก็มาใช้ ไอ้โมดูลตัวนี้ทั้งหมดไม่ต้องเข้าตึกใหญ่
อืม
นะครับ
อืม
ดังนั้นมันจะอยู่ได้นาน ผมคิดว่าถ้าดูแบบตามที่เราบอก ผมว่าน่าจะสัก10 ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยน่าจะอยู่ได้นะฮะ
ค่ะ ก็จะเป็น คือใช้ได้ในระยะยาวแล้วก็สามารถปรับไปใช้
ใช่ใช่ ใช่
โรคอื่นได้ด้วย
ครับครับ
นะคะ